สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาสวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆของวันที่ 27 พฤษภาคม 2566นะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเช้าๆอากาศดีดีพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้นจ้ะช่วงนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง งัวน้อยออกใหม่จ้ะพี่น้อง งัวน้อยออกใหม่ได้เพิ่งได้4 มื้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามีอาการ สะดือบวมแห้งจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะพี่น้องเนาะ ดูแลรักษาสุขภาพงัว ให้ดีเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันก็มากับหน้าฝน มากับอันพวกแมงพวกเหลือกแมงวีแมงวันพวก ยุงพวกหินพวกเหลือกไล่ล่ะจ้ะพี่น้อง มานำอากาศนำจ้ะพี่น้อง คืองัวคุณแม่งัวน้อยนะพี่น้อง เพิ่งเกิดใหม่ได้4 มื้อ แต่ว่าเป็นอาการสะดือบวมแห้งจ้ะเพราะว่าแม่เพิ่นน่ะเลีย ลักษณะแบบ แม่งัวเลียสะดือลูกนี่พี่น้องมันแก้บ่หายดอกจ้ะพี่น้อง แก้บ่หายจ้ะพี่น้อง เราพยายามบ่ให้มันเลียพยายามดึงออกแต่มันก็เลีย นี่พี่น้อง เพิ่นเพิ่งออกมาได้4 มื้อจ้ะพี่น้องได้4 มื้อหามื้อนี้ แต่ว่าสะดือบวมแห้งพี่น้อง สะดือบวมแห้ง หันหน้ามาใส่คนละบาดนี้ ล่ะ งัวลูกงัวตัวนี้ผสมโตจ้ะพี่น้องแต่ว่าสีนี่โอ้ย สีบ่มีหมองปิวเลยพี่น้องนี่ สีเข้มแห้ง บ่ได้ให้ทายดีแล้วพี่น้องเอ้ยย่าง แข็งแรงแข็งแรงพี่น้อง ออกมาได้4 มื้อแต่ว่านี่แล่นกุนกุนยามมื้อเช้ามื้อแลงกลางเว็น แล่นออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย สถานที่กว้างๆนี่เพิ่นแล่นจั่นแล่นไปแล่นมา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเกี่ยวกับ งัวสะดือบวมพี่น้อง อีหล่าแม่เบิ่งดูลูก แม่เบิ่งดูอีหล่า น้องเอ้ยไข่บักใหญ่เลยพุ่นน่ะ ไข่บักใหญ่โอ่งโลงเลยแข็งกือดือพี่น้อง เอายาพยายามเอายาใส่เพิ่นทุกมื้อจ้ะพี่น้อง ใส่ยาล้างแผลแล้วก็เอายา ที่ว่าป้องกันแมงเจาะเป็นยาผงเนาะพี่น้อง ยาตัวนี้ก็ดีอยู่ก็ อยู่คอกนี่ก็ใส่แต่ยานี่มาตลอดจ้ะพี่น้อง ก็ดีอยู่แต่ว่าบ่แม่นใส่แบบว่าใส่แล้วมันยุบมันเซาเนาะ คือใส่ป้องกันแมงพี่น้อง กันแมง เจาะเพิ่มเติมเนาะอู้ยพี่น้องแมงวัน หน้าฝนนี่แมงวันหลายพี่น้องเอ้ย แมงวันหลายแมงไม้หลาย งัวมันก็หนหวยอึดอัดเนาะพี่น้อง แมงเจาะอีหละ งัวน้อยนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งน่ะ ที่นี่จะเป็นแทบทุกโตเลยสะดือบวม ทั้งโตก็เป็นเนาะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นบ่เป็นส่วนหน่อยพี่น้อง แต่ว่าสองโตนี่เพิ่นออกหน้าแล้ง เพิ่นก็บ่เป็นออกหน้าแล้งพี่น้อง สะดือเกลี้ยงอยู่ เห็นบ่ล่ะ ไม่ไทยพี่น้องเขาเบิ่งนำ สะดือบ่เป็นจ้ะพี่น้องแต่แอดแลด พี่น้องก็บ่เป็นใกล้บ่ได้ไอ้ แม่งัวหายพี่น้อง นี่มันไปอีกแล้วพี่น้องนี่ แล่นนี่จากแม่น่ะเตรียมวิ่งแล้วนี่ <laughs> เตรียมวิ่งพี่น้อง ตั้งชื่อให้เพิ่นได้นี่น้องน้ำหวาน สีนี่โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอด น้องน้ำหวานออกกำลังกายแต่เช้าพี่น้องเอ้ยแล่นกุนกุน หาวพี่น้องหาวดี สดใสแข็งแรง แต่ว่าน้ำนมแม่น่ะบ่ค่อยดีหรอกจ้ะพี่น้องน้ำนมแม่หน่อย นมเหี่ยว นมบ่ตึงแห้ง แต่ว่าลูกน่ะโอ้ยแข็งแรง น้องน้ำหวาน น้ำหวานเอ้ย น้องน้ำหวานไปแล้วบัดนี้หาสำรวจตัวตาแล้วหาสำรวจตัวตา แล้วพาพี่น้องไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งเนาะกำลังเอาลูกกินนม เพราะว่านมเพิ่นใหญ่ พี่น้องเอ้ยบ่ตัดต่อย่างไทยพี่น้องเบิ่งภาพมันอาจสิ เคลื่อนไหวแห้ง นี่พี่น้อง ตัวนี้ออกอันกลางคืนพี่น้องลอยออกนี่ จะนายจับเขาซองยามใดขี้แตกเหี่ยวเหีย ให้ลูกกินนมยากต้องได้เอาเขาซ่อง ต้องได้บีบนมให้กิน
เมื่อยบ่ลูก เมื่อย
เฮ้ยเป็นยากกินเองได้นี่ นี่พี่น้อง คุณ
ลูกอันนี้คือนั่น
เองเมื่อได้นมใหญ่ นมใหญ่หัวนมใหญ่พี่น้อง
อ๋อเป็นสีมันคือ
ต้องได้เอาเขาซ่องพี่น้องบ่เอาเขาซ่องแม่มันนะ บ่ให้จับนมบ่ให้เขาใกล้ เขาใกล้บ่ได้พี่น้องอันตราย ได้ลูกตัวใดก็เป็นตัวนั่นแหละแม่นี่ อันนี้เพิ่นออกกลางคืนดอก เพิ่นกำลังหลับนี่เพิ่นออกเอาเอง บ่เห็นเพิ่นออกเลยตื่นยามมื้อเช้ามาถึงเห็นงัวน้อยย่างอยู่ข้างแม่ แม่นี่บ่งามปานใดพี่น้อง สีก็เป็นมนๆทุยๆ โตก็บ่ใหญ่ปานใด บ่คือแม่แดงแม่แดงโอ้สุดยอด เสียงดูดนม จูบจาบจูบจาบ ให้กินมื้อละ3 เที่ยพุ่นล่ะพี่น้องเช้าเที่ยงแลง เอาเขาซ่องยากแม่เพิ่นน่ะโอ้ยดึงเขาซ่องก็บ่อยากเข้าเด้ คุ้มกันอยู่หั่นแล้วดังแข็งพี่น้องงัวตัวใหญ่ มันหวงลูกมันเข้าใกล้บ่ได้ลูกมันหวงลูก งัวหวงลูก เบิ่งลูก3 โตแล้วยัง บ่ชินชากับลูกกับเต้าอยู่พี่น้อง แม่เอายามาทาให้ น้อยละ เอายามาทาให้ พี่น้อง เพิ่นก็ฉลาดได้นอนอยู่ห่มนี่จ้ะพี่น้องนี่ เกิดมาเพิ่งได้4 มื้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่5จ้ะ แต่ว่าสะดือบวมไข้อึ้งลืงพี่น้อง เดี๋ยวเอายามาทาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ป้องกันไว้จ้ะพี่น้อง เฮาอยู่ไกลมดไกลหมอเฮาต้องเตรียมไว้เด้อพี่น้องเด้อดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดอีหยังจักอย่าง นี่เป็นยาฆ่าเชื้อพี่น้องล้างแผล แอลกอฮอล์ล้างแผลก่อนพี่น้อง อันนี้เราก็ต้องตามด้วยยา ผงพี่น้อง ยาผงนี่ ป้องกันพวก เอาแมลงมาขี่ใส่พี่น้อง ขี่ใส่แล้วมันจะเป็นโตนอนโตหยังนี่ ตัวนี้นี่เฮากันไว้พี่น้องนี่ เป็นผงโรยเนาะพี่น้องเนาะ กันแมงขี่ใส่พี่น้องกันนอนจอนี่ ใส่แต่อันนี้มาจ้ะพี่น้องว่า อยู่คอกนี่เป็นสะดือบวม ตั้งหลายโตเนาะ ก็ใส่วิธีนี้รักษาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวให้มา ลงมือล้างแผลให้เพิ่นกันพี่น้องล้างสะดือก่อน พี่น้องคุณมือกับมือหนึ่งถือกล้อง กับ ทาไปแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง น้ำยา ใส่หมองสะดือเพิ่น ล้างทำความสะอาด พี่น้อง นี่ละมึงลูกแม่แม่ แม่ แม่เบิ่งลูกเบิ่งโอ้สะดือ ล้าง ดีคนละพี่น้องใช้ยาใส่ โอ้คุณแม่ก็ลำบากพี่น้อง ทั้งไทย จับกล่องมือหนึ่งจับกล่องนะพี่น้องนะ เดี๋ยวก็ได้พี่น้องเด้อ ขออนุญาต ล็อกเลยกัน จ้ะพี่น้อง ยากันหนอนเจาะ รักษาสะดือ กันมดกันแมงเจาะแก้อักเสบแก้หยัง จ้ะพี่น้อง เราต้อง ดูแลเพิ่นทุกมื้อเลยจ้ะพี่น้อง ล้างแผล มื้อละสองเที่ยใส่มื้อละสองเที่ยพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นช่วง4 โมงกว่านะพี่น้องเนาะ4 โมงกว่า เกี่ยวหญ้าหลังจากเกี่ยวหญ้ามากก็ มีเวลาก็มาล้างมา ทายาทาหยังให้สะดืองัวหน่อยเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยังหลายดอกจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมันก็ค่อยยุบยุบไป ช่วงแรกๆมันก็อักเสบแน่เพราะว่าแม่มันน่ะ เลียเลียบ่เลียซื่อๆก็กัดดึงน้ำพี่น้องฮีดน้ำ ฮีดจนสะดือยาวๆตัดไว้จน ขาดออกมาเลือดสะออกมานำ ตลาดอยู่ดอกเพิ่นอยู่นอนอยู่โฮมพี่น้อง แต่พี่น้องงัวใหญ่ กำลังสาละวนกินหญ้ากันอยู่ ฮ้อนบ่ จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ถ้ามีอีหยังดีๆเนาะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจ้าพี่น้อง จ้าสุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้องที่บ้านเฮาอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้พี่น้องของเฮาทุกๆท่านที่เขามาชมคลิปคุณแม่ติดตามคุณแม่ ให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้าเด้อหายเจ็บหายจนมีความสุขทุกทุกคน ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ